พบ โลหะบางอย่าง ที่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่ามันคืออะไร แต่นะครับ แจ็คพอตนะ มันอยู่ในกำแพงนะครับ เขาได้พยายามใช้มีดเล่มเล็กแงะดินออกนะครับ เพื่อจะรู้ว่าในกำแพงมันมีอะไร แล้วเขาก็ได้ใช้พลั่วนะครับ งัดจนอิฐแตก แล้วได้ดึงอิฐออกมานะครับ ว่าด้านในมันคืออะไร และสิ่งที่เขาพบนะครับ เป็นสิ่งที่เขาไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ ว่าจะมาเจอในก้อนอิฐ มันคือ ทองสามแผ่นนะครับ เป็นทองที่ซ้อนกันเป็นสามแผ่นเลยนะ เขาได้หยิบมันออกมานะครับ แล้วได้ดู ให้แน่ใจนะครับ ว่ามันคืออะไร แล้วทำให้เขาได้ดีใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ อันดับที่หนึ่ง มีชายคนหนึ่งนะครับ เขาได้เดินตระเวนหาดูที่น่าสนใจ และได้พบกับที่ที่หนึ่งนะครับ ที่มีหินอยู่ก้อนหนึ่ง เขาจึงได้ใช้เครื่องนะครับตรวจ และได้พบว่าใต้นั้นมีวัตถุบางอย่างนะครับ ที่เป็นโลหะ และเขาก็ได้ยกหินออกมาเลยนะครับ แล้วลองเอาเครื่องตรวจอีกครั้งนะเขาจึงมั่นใจนะครับว่ามีวัตถุบางอย่างอยู่ใต้นั้นอย่างแน่นอน แล้วได้พบกับลูกกุญแจนะครับ อาจจะเป็นลูกกุญแจโบราณนะครับ แล้วเขาก็ได้ตรวจอีกครั้งนะ แล้วเขาก็ได้ใช้พลั่วนะครับขุดดินขึ้นมา พบกับผ้าห่ออะไรบางอย่างนะครับและเขานะครับก็ได้แบผ้าออกนะครับ แล้วได้พบกับกระปุกนะครับ แล้วได้เขย่าจึงรู้นะครับว่าข้างในมีอะไรบางอย่าง และได้เปิดมันออกนะครับ จึงทำให้เขาตะลึงไปเลยนะครับ เพราะว่าที่เขาพบนะครับ เป็นแหวน หรือเครื่องประดับนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแหวนทองคำ กำไลข้อมือนะครับ อาจจะทำให้เขาสบายไปทั้งชาติเลยก็ว่าได้นะเป็นยังไงกันบ้างครับ อาจจะมีแค่คนบางส่วนนะครับ ที่จะโชคดีแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen.